โลโลโล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง FC drama TH นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับการอัปเดตละครเย็นเรื่องใหม่ สาม เรื่อง สาม ช่อง สาม สไตล์กันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรก จักรวาลฮีโร่วันยูนิเวิร์ส และการส่งมอบภารกิจครั้งใหญ่ ในละครเรื่องใหม่ภูผาผีคุ้ม กับการผจญภัยของเจ้าชายที่หลงไปสู่หุบเขาลึกลับ ชาวบ้านต่างร่ำลือว่ามีภูตผีปีศาจอาศัยอยู่ เจ้าชายรอดตายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ แต่ทว่าความทรงจำที่ผ่านมาหายไป เขาเติบโตมามีความรู้ผิดชอบชั่วดี ด้วยการช่วยเหลือจากผีทั้งแปดและได้ชื่อว่า ผา เมื่อเขาได้รู้ความจริงว่าผีทั้งแปดที่เลี้ยงดูเขามา คือวิญญาณเฝ้าสมบัติ ภารกิจการออกผจญไป เพื่อตามหาเจ้าของสมบัติที่แท้จริง เพื่อปลดปล่อยวิญญาณผีทั้งแปดพร้อมการตามหาครอบครัวที่แท้จริง จึงเริ่มต้นขึ้น ติดตามชม ละครภูผาผีคุ้ม ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ด มาต่อกันที่เรื่องที่สองกับเรื่องนางฟ้าอสูรทางช่องสามกันบ้างนะครับ กับละครดองเค็มตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า ที่ทางช่องสามทุบโหลดองออกมาสู้สังเวียนละครเย็นในครั้งนี้ กับเรื่องราวของหนุ่มเลือดน้ำเค็ม ที่มีชีวิตอยู่กับท้องทะเล แต่มีเหตุให้ต้องไปจับตัวสาวสวยรวยทรัพย์ ลูกสาวมหาเศรษฐี มาต่อรองทวงความเป็นธรรม เมื่ออยู่กันไปนานวัน ความดีก็เริ่มทำให้ความโกรธเกลียดของสาวสวยเปลี่ยนเป็นความรัก ติดตามชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มทางช่องสามกดสามสิบสาม และปิดท้ายที่ละครรีเมคในตำนานของทางช่องเจ็ด แม่มาแม่มา ในละครธิดาวานร เมื่อธิดาหัวหน้าชนกลุ่มน้อย พลัดพรากจากถิ่นเกิด เธอจึงต้องใช้ชีวิตในป่าตั้งแต่เด็ก โดยมีแม่ลิงเลี้ยงดู จนเมื่อเติบใหญ่เธอได้พบกับชายหนุ่มผู้รักธรรมชาติที่พาเธอเรียนรู้ชีวิต และช่วยตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง แต่อุปสรรคระหว่างทางก็มีมากมี เมื่อทั้งคู่ต้องหนีวายร้ายที่หวังผลประโยชน์จากป่า และมาเฟียตามล่าเพชรชมพู ที่ทั้งคู่ครอบครอง ติดตามความสนุกเข้มข้นและการผจญภัยในละครเย็นในตำนาน เรื่องนี้ว่าจะกลับมาสร้างตำนานที่น่าจดจำได้หรือไม่ ต้องติดตามชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เป็นยังไงกันบ้างครับ ละครแต่ละเรื่องแต่ละช่อง งัดหมัดเด็ดกันมาสู้อย่างเต็มที่ แล้วเรื่องไหนจะมาวินเป็นแชมป์ละครเย็น ก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆเลยล่ะครับ ว่าแฟนๆจะดูเรื่องไหน สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวอัปเดตเพียงแค่นี้ หากมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาอัปเดตให้ทราบเป็นระยะนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ